สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับกิจกรรมฟรีครับแจกของฟรีแล้วก็ต้องบอกเป็นกิจกรรมช่วงก่อนกิจกรรมใหญ่ๆมันจะมาใบอย่างนี้ละกันนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่มากอาจจะไม่ได้แจกของเยอะมากนะครับแต่ว่าก็เป็นกิจกรรมที่เราอยากให้ผู้เล่นมีกิจกรรมทำเรื่อยๆมีของฟรีกันทุกอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ มีกิจกรรมมาในวันนี้นะครับซึ่งตัวกิจกรรมนี้นอกจากจะ แจกของที่เป็นของถาวรแล้วเนี่ยยังมีการแจกบัตรสร้างห้องนะครับแล้วก็แจกตัว บัตรเปลี่ยนชื่อกันอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้บัตรสร้างห้องบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็เตรียมตัวนะครับเข้ามาได้ ในกิจกรรมรอบนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลากิจกรรมรอบนี้เนี่ยจะเริ่มแต่วันที่ 29 นะครับแล้วก็อยู่กันไปยาวๆจนถึงวันที่ 8 นะครับก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆประมาณ 10 วันนะครับซึ่งใน 10 วันนี้จะมีกิจกรรมหลักๆอยู่ 2 อย่างนะครับก็คือการเก็บโทเค็นกับการเข้ามาเล่นเกมวัน ที่เรานัดกัน กิจกรรมอันแรกนะครับเป็นกิจกรรมเก็บโทเค็นเนี่ยน้องก็มีภารกิจหลักๆอยู่ 4 อย่างต่อวันนะครับอันแรกคือล็อกอินเข้ามาจะได้รับ1โทเค็นนะครับเล่นเกม 30 นาทีได้1โทเค็น แล้วก็เล่นเกม 60 นาทีได้3โทเค็นเป็น5แล้วนะครับแล้วก็เล่นเกมโหมด Craftland นะครับโหมด เนี้ย Craftland เนี่ย Craftland นะ ได้อีก2โทเค็นเพราะฉะนั้นวันหนึ่งน้องจะได้ทั้งหมด7โทเค็นนะครับ7โทเค็นมีเวลาให้เล่นกี่วัน10 วันนะครับมีเวลาให้เล่น10 วันตั้งแต่วันที่29ไปจนถึงวันที่8เพราะฉะนั้นน้องจะได้สูงสุด70โทเค็นนะครับ70โทเค็นซึ่ง70โทเค็นแลกอะไรได้บ้างนะครับ70โทเค็นเนี่ยมาแลกเป็นคอลเลกชันนะครับที่import มาจากรัสเซียนะครับก็น้องน่าจะเห็นแล้วว่ามันจะมี พวก ชุด มาจำหน่ายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่เข้ากับชุดนั้นนะครับของที่จะมีให้แลกนะครับจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 อย่างด้วยกันนะครับเริ่มอันที่อันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวภาพโปรไฟล์อันนี้นะครับ ชื่อว่า Invincible Trap นะครับแล้วก็ภาพพื้นหลังตัวนี้นี่2อัน ตัวนี้เวลาแรกก็ใช้แค่2โทเค็นอันนี้ก็2โทเค็นแรกนี่ก็2โทเค็นแรก ถูกๆนะวันหนึ่งเล่นได้7โทเค็นนะเล่นวันเดียวก็เอาไปได้เลยนะครับถือว่าเป็นของสะสมแล้วกันนะสะสมได้ อันที่2นะครับก็จะมี skin ร่ม กับ skyboard นะครับ skin ร่มจะเป็นตัวนี้ อย่าถามว่าอ่านว่าอะไรและแปลว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นภาษารัสเซียแปลไม่ออกอ่านไม่ออก นะครับนี่ แล้วก็บอร์ดนี่บอร์ดเทมีเอฟเฟกต์ด้วยนี่ 2อันนี้ก็อย่างละ2โทเค็นเช่นเดียวกันนะ แล้ว4อันก็เพิ่งจะ8โทเค็นเองน้องเล่นยัง70โทเค็นเหลือๆนะครับ ต่อมาจะมี skin รถนะครับเป็น skin บิ๊กฟุตตัวนี้ นี่ ก็เต็มไปด้วยภาษารัสเซียซึ่งอ่านไม่ออก นะเป็นหมีมีหมีขาวด้วยหมีขาวแบบเขาเรียกว่า เหมือนเป็นหอกอ่ะ หมีโหดจังวะ ตัวนี้5โทเค็นนะครับ5โทเค็นมี skin ระเบิดนะครับ skin ระเบิดตัวนี้นะครับนี่ พอระเบิดมันจะเป็นคล้ายๆแบบ หน้าคน นี่ ที่จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็อีก5โทเค็นทั้งหมดกี่โทเค็นละ2 4 6 8 13 18โทเค็น18โทเค็นแล้วนะครับ ของอีก3อันที่แลกได้นะครับอันต่อมาก็จะเป็น เสื้อยืดนะครับเสื้อยืดนี้ขอตั้งชื่อว่า เสื้อยืด Wi-Fi นะ เสื้อยืด Wi-Fi สัญญาณเน็ตไม่ไปแต่สัญญาณใจเต็มเปี่ยมนะจ๊ะนี่ ชื่ออย่างเท่ อันนี้เห็นไหมสัญญาณใจมันเต็มเปี่ยมแต่ฝั่งนี้คืออกหัก <laughs> สัญญาณใจไม่มีนะเสื้อยืดสัญญาณใจอยู่ใกล้ๆแล้วใจจะดีเองนี่อย่าไปตัวนี้นะครับ มันไม่ได้แบบว่าทำเหมือนแบบ ทำสีมาพาดนะ ความจริงอาจจะเป็นแบบเสื้อยืดสัญญาณใจ3มิติก็ได้น้องอาจจะต้องแบบว่ามองภาพให้มันเป็น3มิติไหม3มิติไหม โอ้ไม่3มิตินะเสื้อยืดตัวนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะก็จะเป็นเสื้อยืดสัญญาณใจใครมีใจก็หันด้านนี้ให้เขาถ้าไม่มีใจให้เขาก็หันด้านนี้ให้เขานะให้เขารู้ว่าเวลาที่มีหนุ่มมาม่อมีสาวมาม่อนะแล้วก็เดินไปเลยนะครับมีใจด้านนี้ไม่มีใจด้านนี้นะครับเสื้อยืดสัญญาณใจอันนี้เนี่ยแลกได้ในราคา10โทเค็นนะครับ10โทเค็นใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ ได้2เพศเลยนะครับ ส่วน หมวกข้าวปั้นนะหมวกข้าวปั้นน่ารักปะล่ะ หน้ากากข้าวปั้นอันนี้ก็10โทเค็นเช่นเดียวกันนะใครเบื่ออยากจะเป็นคนขอเปลี่ยนตัวเองเป็นข้าวปั้นนะก็เอาหน้ากากข้าวปั้นนี้ไปกินไม่ได้นะเข้าใจไหม ความจริงมันทำมาจากแบบพวก เหมือนเป็นผ้านะ ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปดูจะเห็นว่ามันจะมีแบบ พื้นผิวของผ้าอยู่นะครับเป็น หมอนข้าวปั้นไส้กุ้งนี่น่ารักมากอันนี้10โทเค็นเช่นเดียวกันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนะครับหมอนอีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ที่ กล้าไปพี่กล้า นี่นะครับ หมอนน่ารักนะ นะกุ้งแจกฟรีนะย้ำอีกครั้งหนึ่งแจกฟรีนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่แจกฟรีก็คือเสื้อยืดตัวนี้นะครับเสื้อยืดที่แบบว่ามองผ่านๆเหมือนมีหลุมอยู่กลางตัวนะเป็นเสื้อยืดหลอกตา นะครับ แต่ไม่หลอกใจนะจ๊ะนี่ เสื้อยืดตัวนี้มีชื่อว่า Doppler Shift นะครับถ้ากล้าก็ลองจ้องดูสิอ่ะจ้อง มันจะเหมือนแบบมีหลุมเข้าไปอ่ะเหมือนเป็นภาพหลอกตาตัวนี้ก็10โทเค็นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด ใช้กี่โทเค็นนะครับ2 4 6 8 18 28 38 48โทเค็นนะครับมีเวลาให้น้องเก็บได้ถึง70โทเค็นนะเราก็แล้วแต่ละกันถ้าไม่อยากแลกครบก็เลือกเอาว่าอยากจะแลกอะไรบ้างก็เก็บโทเค็นเท่าที่อยากแลกนะ skin ร่ม2โทเค็น skin airboard 2โทเค็นภาพโปรไฟล์2โทเค็นภาพพื้นหลัง2โทเค็น skin ระเบิด5 skin รถ5เสื้อยืดสัญญาณใจ10หมวก10แล้วก็หน้ากากข้าวปั้นไม่ใช่ เสื้อยืดสัญญาณใจ10หมวก10แล้วก็เสื้อ hood ตัวนี้อีก10เสื้อ hood ตัวนี้ก็ใส่แดงผู้ชายผู้หญิงนะครับตัวนี้นี่ ทั้งหมดจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9อย่างนะครับที่เอามาแจกในรอบนี้แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับเท่านั้นยังไม่พอถ้าผู้เล่นเข้ามาเล่นวันที่ ไหนวะ7และ8พฤษภาคม รับฟรีไปเลย แค่เข้าเกมมาก็ได้ Craftland Room Card ไป1ใบ เล่นเกม3เกมรับบัตรสร้างห้อง1ใบ เล่นกับเพื่อน3เกมรับบัตรเปลี่ยนชื่อไป1ใบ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  วันที่7กับวันที่8นะ เริ่มเล่นได้ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนวันที่7จนถึง 5:59 ของวันที่8นะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งของฟรีนะครับเก็บโทเค็นแรก skin บอร์ด skin ล่มนะครับภาพโปรไฟล์ภาพพื้นหลัง ระเบิดนะครับ รถบิ๊กฟุตเสื้อยืดสัญญาณใจเสื้อหลอกตาแต่ไม่หลอกใจ หน้ากากข้าวปั้นนะครับอันนี้คือเล่นเก็บโทเค็นแล้วก็วันที่7วันที่8เข้ามา เพื่อรับบัตรสร้างห้อง Craftland บัตรสร้างห้องปกติแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะง่ายๆกันไปเลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมแบบเล็กๆนะเล็กๆแต่ของแจกไม่เล็กนะของแจกก็ประมาณ10กว่าชิ้นด้วยกันอยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่น ก่อนที่กิจกรรมใหญ่กำลังจะมาไปแค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยถ้ามีปัญหาสงสัยก็ ฝ่ายบริการลูกค้านะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน